ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ จัดกิจกรรมอบรมโครงการฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กพิการ โดยครอบครัวและชุมชน ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายชัชวาล เบญจศิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดโครงการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการจัดโครงการจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นเงิน จำนวน สองแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบ บาท โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลคนพิการ ได้รับความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการดูแลการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กพิการอย่างถูกวิธี อีกทั้งเพื่อให้ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลคนพิการมีความรู้และสามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นได้ และเพื่อให้ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลคนพิการสามารถคัดกรองพัฒนาการคนพิการเบื้องต้น และสามารถจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับพัฒนาการคนพิการเป็นรายบุคคล ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายคือ ผู้ปกครอง หรือผู้ดูแลเด็กพิการจำนวน สองร้อย คน ในกิจกรรมประกอบด้วยการบรรยายให้ความรู้เรื่องการทำกายภาพบำบัดพื้นฐานแก่เด็กพิการติดเตียง การผลิตสื่อ หมอนกายภาพเพื่อป้องกันข้อยึดติด การบรรยายให้ความรู้เรื่องจิตวิทยาในการดูแลเด็กพิการ และกิจกรรมประเมินพัฒนาการเด็กประถมวัย ดี เอส พี เอ็ม และการบรรยายให้ความรู้เรื่องสมุนไพรเพื่อใช้ในการบำบัด และการทำลูกประคบ การทำน้ำมันไพล โดยมีวิทยากรจากศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดพิจิตร ได้แก่รองผู้อำนวยการนางสาวชนทิชาเปรมปรี นายฉัตรนัยพุทธฟักนักกายภาพบำบัด และนางสาวจิตติพร ชัยชนะวงศา นักกายภาพบำบัด นายอนุชาโสส้มกบนักกายภาพบำบัด ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดลำปาง รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติที่ได้มาร่วมพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ค่ะ